ตัวเองนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่ทีมเราเนี่ยที่เราจะช่วยกัน แล้วก็ชาวจังหวัดศรีสะเกษหรือเปล่าเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเป้าที่เราตั้งไว้นะครับ แต่จะถึงตรงไหนเนี่ยผมว่าผมมีความรู้สึกนะครับ ไม่เกินเอื้อมนะครับ ผมไม่ได้ไปรักษาที่ไหนครับ ผมก็เกิดที่นี่ แล้วก็ผมก็จะตายที่นี่ด้วยกันนะครับ ขอเชิญทุกคนขึ้นที่เวทีครับ
แคร์ดีพลัส ญาติเฉพาะกิจมิตรภาพถาวร จากทีมเชื่อมประสานใจ แคร์ดีพลัส
ครับสวัสดีครับกับผมนายแพทย์ชลวิทย์ หลาวทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ ก็อยากจะ กล่าวถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ที่เป็นวันครบรอบวันเกิดของโรงพยาบาล 76 ปีครับนะโรงพยาบาลเรามี อายุถึง 76 ปีแล้ว เราก็เลยอยากจะ จัดผ้าป่านะครับสามัคคีนะครับ เพื่อที่ระดมทุนเพื่อซื้อครุภัณฑ์การแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลนะฮะซึ่งเราตั้งเป้าหมายไว้จริงๆดูค่อนข้างสูงนะฮะ76 ล้านนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษเราไม่ว่าจะอยู่ที่ศรีสะเกษหรือแม้กระทั่งอยู่ที่ ในทั่วๆในประเทศไทย หรือแม้กระทั่งทั่วโลกนะครับ เรามีเยอะมากเลยครับ แล้วก็การบริจาคให้ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถบริจาคผ่าน QR Code ได้ ลิงก์ไปถึงสรรพากรได้ ได้รับเครดิตภาษีอีก 2 เท่าด้วยนะครับนี่คือตอนเช้านะครับ ส่วนตอนเย็นนี้เป็นงาน gala dinner ครับ เป็นงานที่เป็นงาน charity ที่ให้ ผู้มีอุปการะคุณต่างๆนะฮะได้มาร่วมนะครับในการสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินแบบนะครับกิตติมศักดิ์ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งร้องเพลงนะครับ แม้กระทั่งการแสดงละครของวิชาชีพของเรานะครับแล้วก็มีกลุ่มของดารานักร้องนักแสดงนัก ที่มีชื่อเสียงนะครับต่างๆเนี่ยมาช่วยงานอย่างการกุศลเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะน้องๆทุกคนที่เขาพร้อมที่จะมาช่วยจังหวัดศรีสะเกษครับก็อยากขอเชิญชวนนะครับตอนนี้บัตรมีจำหน่ายนะครับเราจำกัดแค่50โต๊ะครับเพราะว่าเราสามารถรับได้แค่นั้นนะครับ
ติดต่อได้ที่ไหนเบอร์ไหนครับ
ได้ที่ประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับก็ติดต่อได้แล้วก็ในเว็บไซต์ของโรงพยาบาลนะครับหรือแม้กระทั่งติดต่อที่กลุ่มอำนวยการก็ได้ครับ